หลายปีผ่านไป บักบอสยามใดมึงสิตื่น มึงสินอนกินบ้านกินเมืองอยู่นั่นบ่ มึงสิไปทันเครื่องเขาออกบ่นี่ เสียงพระบิดาร้องปลุกผมลั่นบ้าน คงจะดังไปถึงสี่แยกแล้วกระมัง ป้าข้างบ้านคงได้เอาไปเม้ากันสนุกปาก หืม พอโดนด่าชุดใหญ่ผมก็ดึงผ้าห่มออกจากตัวอย่างเฉื่อยชา ก่อนจะนอนบิดขี้เกียจจนตัวแทบยืดได้ แล้วค่อยลุกไปอาบน้ำที่ห้องน้ำข้างล่าง แต่ไม่วายที่พ่อจะบ่นขึ้นมาอีก ความปึกคือจังควายแต่ดันสอบติดมหาลัยในกรุงเทพ สงสัยมันสิโกงข้อสอบแท้ๆ เบิ่งโลด ถ้ามันเรียนบ่สมกับที่กูเสียเงินซื้อคอนโดราคา 10 ล้านให้ กูสิให้มึงมาเลี้ยงควายไถนาอยู่บ้าน มันก็เป็นเรื่องปกติแหละครับ มีลูกคนไหนไม่เคยโดนบ่นโดนด่าบ้างล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าไหมผมนี่ชักจะชินแล้ว หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จผมก็หอบหิ้วสัมภาระลงไปไว้ที่ใต้ถุนบ้านก่อนจะเรียกหาแก พ่อ พ่อ อือ พอได้ยินเสียงเรียกแกก็เดินออกมาจากเล้าไก่หลังบ้าน ขอตังค์หน่อย ผมว่าพร้อมทั้งแบมือ บักกอกกูนี่ กูคือโอนให้มึงแล้ว แกทำหน้าดุก่อนจะนั่งลงที่แคร่ไม้ไผ่ ล้อเล่นเฉยๆหรอกน่า ผมจะไปแล้วนะ ว่าพลางนั่งคุกเข่าลงตรงหน้าแก ก่อนที่จะพนมมือขึ้นค้างเอาไว้ อือ ไปเรียนเด้อ บ่แม่นไปหาเมีย คำนี้เป็นคำที่พ่อชอบใช้พูดแซะผมอยู่ตลอดเวลา และผมก็ฟังมันจนเบื่อ หือ พ่อก็ว่าไป ผมยู่ปากอย่างไม่พอใจ เออ ไปเรียนก็ให้ตั้งใจเรียนสอบได้เกรดดีๆ พ่อเกรดดีนั่นมันโหลแล้ว ผมว่ายิ้มๆดักคอแกอย่างกวนๆ บักกอกกูนี่ ผมรีบคว้ามือแกไว้ทันทีเมื่อแกง้างมือขึ้น อา ล้อเล่นเฉยๆหรอกน่า ว่าแล้วผมก็เอามือแกไปวางไว้บนตักแกดังเดิม แล้วก็ทำท่าพนมมือต่อ เรียนเก่งๆ เบิ่งแยงเจ้าของดีๆ อายุมั่นขวัญยืน อันตรายอย่ามาใกล้ ถ้ามื้อใดเรียนบ่จบก็ให้กลับมา กูสิซื้อควายให้มึงเลี้ยง สิซื้อรถไถนาให้มึงเฮ็ดนาอยู่บ้านนี่แหละ แกว่าหน้าตาย โธ่ พ่อรู้แล้วน่า ว่าแต่คำเดิมอยู่ได้ ผมทำหน้าย่นใส่แกอย่างไม่สบอารมณ์ ไอ้บอส พอได้ยินเสียงเรียกพวกเราก็มองไปตามเสียงก็พบกับรถกระบะตอนเดียวที่มีพวกไอ้เปียก ไอ้มอส ไอ้บอลนั่งอยู่ก่อนที่พวกมันจะลงมาจากรถเพื่อจะมาลาพ่อผม พ่อกำนัน พวกผมไปก่อนนะครับ เออเออ พากันไปก็ให้ตั้งใจเรียน เบิ่งบักบอสนำ อย่าให้มันเล่นสาวหลาย กูยังบ่อยากได้ลูกใภ้ พ่อก็ว่าไป ผมไปก่อนนะพ่อ อยู่คนเดียวก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ว่าแล้วก็ยกมือไหว้แก เออไปโชคดี หลังจากที่ร่ำลากันเป็นที่เรียบร้อย พวกเราก็พากันหอบหิ้วสัมภาระของผมไปขึ้นรถ หลังจากนั้นรถก็วิ่งตรงไปที่สนามบินในตัวจังหวัด จังหวัดที่ผมอยู่นับว่าเป็นจังหวัดที่เจริญแล้วจังหวัดหนึ่ง เพราะมีสนามบินที่เปิดให้บริการด้วย ทันทีที่เครื่องมาจอดที่สนามบินดอนเมือง พวกเราทั้งสี่ก็ได้ให้พี่แท็กซี่ใจดีไปส่งที่คอนโด ด้วยความวุ่นวายของการจราจรที่ติดขัด กว่าจะมาถึงก็ปาเข้าไปหลายชั่วโมง โอ้ยเตียงจ๋า ผมล้มตัวลงนอนบนเตียงนุ่มๆทันทีที่มาถึงห้องหลังจากที่ต้องทนนั่งอยู่บนรถตั้งหลายชั่วโมง แต่ก็ไม่วายถูกไอ้เพื่อนตัวดีขัดความสุข ไอ้บอสมาช่วยพวกกูเก็บของก่อน ไอ้บอลพูดขึ้นพลางเข้ามาดึงตัวผมขึ้นจากเตียง กูจะนอน ผมอิดออดไม่ยอมลุกมันก็ลากผมจนตกเตียงสุดท้ายก็เลยต้องยอมลุกไปช่วยพวกมันเก็บของ ใช้เวลาไปพักใหญ่ของจึงถูกเก็บเข้าที่จนเรียบร้อย แล้วพวกเราก็นอนพักกันจนเวลาร่วงเข้าสู่2 ทุ่ม จึงพากันออกไปหาอะไรกินที่ร้านอาหารตามสั่งหน้าปากซอย พอกินกันเสร็จก็พากันกลับห้องอาบน้ำนอน เช้าวันต่อมาเราทั้งสี่คนก็เดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเพื่อรายงานตัวและปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ พวกเรารู้สึกตื่นเต้นกันมาก หลังจากที่นั่งรถเมล์มาลงหน้ามหาลัย เราก็เดินผ่านเข้าประตูไปพลางชมโน่นชมนี่อย่างรู้สึกตื่นเต้นตามประสาบ้านนอกเข้ากรุง โดยเฉพาะสาวๆที่ทั้งขาวทั้งสวยและน่ารักเต็มไปหมดทำให้หนุ่มๆอย่างเรารู้สึกกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษ ผมที่เผลอมองสาวจนไม่ดูทางทำให้ไปชนกับใครบางคนเข้าอย่างจัง ต่างคนก็ต่างล้มก้นจ้ำเบ้าพอผมมองรู้ว่าเป็นใครหัวใจก็แทบละลายไปกับสาวสวยที่อยู่ตรงหน้า ดูท่าเจ้าหล่อนจะเป็นลูกครึ่งเพราะหน้าค่อนไปทางฝรั่งปากนิดจมูกหน่อยหน้าหวานตาคมผิวขาวรูปร่างดีจนผู้หญิงหลายคนต้องอิจฉา หล่อนอยู่ในท่านั่งพับเพียบกำลังก้มมองดูข้อศอกของตัวเองที่เป็นแผลถลอก มีเลือดซึมนิดหน่อยดูท่าคงจะเอาข้อศอกเท้าตอนที่ล้มลงบนพื้น มีหนังสือของหล่อนกระจัดกระจายเต็มไปหมด ผมก็เลยแสดงความเป็นสุภาพบุรุษเข้าไปช่วยเก็บหนังสือให้หล่อนเหมือนในละครหลังข่าว เธอเป็นอะไรไหมนี่ของเธอ ผมเอ่ยพร้อมทั้งส่งหนังสือให้เธอ ขอบคุณเราไม่เป็นไรมากหรอกแค่ข้อศอกถลอกนิดหน่อยเอง เธอว่าพลางส่งยิ้มให้จนผมนี้ลอยเลย คนอะไรสวยชะมัดญาติ เราขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจมาชนเธอ ไม่เป็นไรหรอกเราเองก็ต้องขอโทษด้วยที่เดินมาชนนาย เธอว่าพลางลุกขึ้นยืนแล้วปัดกระโปรงทรงเอที่สั้นเลยเข่าขึ้นไปนิดหนึ่ง แล้วยื่นมือมารับหนังสือจากผม ขอบใจนะแต่เราต้องไปแล้วล่ะ ว่าแล้วก็เดินจากไปทิ้งให้ผมยืนเคลิ้มอยู่ตามลำพัง โดยมีพวกเพื่อนๆยืนมองดูเหตุการณ์อยู่แล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนฟ้าผ่าลงกลางกระบาล เมื่อไอ้บอลใช้ฝ่ามือตบเข้ามาที่หัวผมอย่างแรง ไอ้โง่ทำไมไม่ถามชื่อหรือขอเบอร์เขาวะ มันว่าขึ้นอย่างเคืองๆ เออลืมว่า ผมว่าพลางลูบหัวอยู่ป้อยๆ มึงนี่โง่จริงๆ ว่าเดี๋ยวจบจากปฐมนิเทศกูจะพามึงไปเปิดซิงเผื่อมึงจะฉลาดขึ้นบ้าง พวกกูขอไปด้วย เออไปกันหมดนี่แหละ ว่าแล้วพวกเราก็พากันเดินเข้าไปที่หอประชุมที่มีการจัดปฐมนิเทศเด็กใหม่ หลังจากจบจากปฐมนิเทศก็เป็นเวลาเย็นพอดี พวกผมก็พากันดิ่งตรงไปยังบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งไอ้คนพามาเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย และในชีวิตมันก็ไม่เคยเข้าผับบาร์เลยสักครั้ง อาศัยแค่ศึกษาและดูในทีวีเท่านั้น ณ บาร์ริวสแควร์ เสียงเพลงดังกระหึ่มไปทั่วทั้งร้านเมื่อดีเจเปิดเพลง บรรยากาศแสงสีเสียงภายในบาร์ที่พวกเราเพิ่งเคยเข้าไปเที่ยวเป็นครั้งแรก ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก หลังจากที่เดินเข้ามาในร้านพวกเราก็ฝ่าฝูงชนเข้ามาหาที่นั่งโดยมีพนักงานต้อนรับพาไปยังโต๊ะ พอนั่งเสร็จไอ้ตัวต้นเรื่องก็สั่งเหล้ามากินอย่างเท่ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่เคยกินมาก่อน แต่นั่นมันก็ไม่สำคัญเท่าใครเป็นคนจ่ายตังค์ มันคงไม่พ้นผมอยู่ดี บ้านผมถือว่ารวยที่สุดในบรรดากลุ่มเพื่อน และอาจจะรวยมากเสียด้วยจนกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีบ้านนอกได้อย่างไม่อาย เพราะพ่อผมมีที่ดินเยอะที่สุดในตำบลในเนื้อที่หลายพันไร่ แกก็จัดการบริหารทำการเกษตรแบบครบวงจร มีรายได้ตกไปปีละหลายหลายล้าน พวกผมนั่งชิลๆกับบรรยากาศโดยรอบสักพักของที่สั่งไปก็มาเสิร์ฟ พวกมึงแน่ใจนะว่าจะกินกันจริงๆ ผมเอ่ยถามขึ้นอย่างไม่แน่ใจนัก โธ่ ไอ้บอสอายุจนป่านนี้แล้วมึงอย่าทำเป็นใสซื่อนักเลยวะ มิน่าถึงยังซิง ไอ้เปียกว่าพลางเปิดขวดเหล้าแล้วรินใส่แก้ว ไอ้เหี้ยกูแค่ยังไม่เจอคนที่ใช่เฉยๆหรอกเว้ย ผมหยิบถั่วในถ้วยปาใส่มันแล้วก็โยนเข้าปากตัวเองอย่างเซ็งๆ พอเริ่มกึ่มๆลีลาลวดลายขโจตามงานวัดก็ออก พวกมันพากันลุกขึ้นเต้นท่าต่างๆที่มองแล้วชวนให้น่าถีบตามประสานักเลงงานวัดบ้านนอก มีเพียงผมที่ยังนั่งเฝ้ากับแกล้มอยู่บนโต๊ะเพียงลำพัง มองบรรยากาศในร้านไปชิลๆพลางสายตาก็เข้าไปสบกับสาวสวยในชุดเดรสปาดไหล่ระบายรอบ น่ารักแอบเซ็กซี่สุดเร่าร้อน เจ้าหล่อนยกแก้วเหล้าขึ้นเพื่อเป็นการทักทายก่อนจะดื่มเข้าไปรวดเดียวจนหมด พลางส่งสายตาทอดสะพานมาให้ผมที่กลัวเสียฟอร์มเลยยกแก้วเหล้าขึ้นทำท่าอย่างเดียวกันบ้าง แต่แก้วใบนั้นมันไม่ใช่ของผมแต่มันเป็นของไอ้มอสที่กำลังวาดลวดลายจิ้งจกตกน้ำอยู่กับเพื่อน ส่วนของผมมันเป็นแค่น้ำส้มธรรมดา ฝืนกลั้นใจดื่มเข้าไปบ้างจนหมดในครั้งเดียวเล่นเอาสำลักเกือบตายเพราะความกลัวเสียฟอร์มต่อหน้าสาวแท้ๆ พอเห็นดังนั้นเจ้าหล่อนก็ลุกเดินมาลูบหลังให้ผม หลังจากที่ผมอาการดีขึ้นเธอก็หย่อนตูดนั่งลงฝั่งตรงข้ามกับผม เราชื่อเจสสิก้าเรียกเราว่าเจสเฉยๆก็ได้แล้วนายล่ะ เธอแนะนำตัวทั้งยังส่งยิ้มให้อย่างยั่วยวน เราชื่ออภินันท์เรียกเราว่าบอสก็ได้ ผมแนะนำตัวบ้างอย่างรู้สึกเขินอาย นี่เป็นครั้งแรกที่มีสาวสวยราวกับนางฟ้ามาทอดสะพานให้ถึงที่ นายเรียนอยู่ที่เดียวกันกับเราเหรอหน้าคุ้นๆอ๋อจำได้แล้วคนที่เดินชนเราเมื่อตอนกลางวันนี่เอง เธอทำหน้าครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะยิ้มออกมาเมื่อนึกอะไรออก อ๋อเธอนั่นเองข้อศอกเป็นยังไงบ้างเราขอโทษนะ ผมทำหน้ารู้สึกผิดเธอก้มลงมองข้อศอกที่ถูกปิดด้วยพลาสเตอร์ยา ก่อนจะเอ่ย อืมดีขึ้นแล้วละไม่เป็นไรหรอก เราต่างหากที่ต้องขอโทษที่เดินไปชนบอส เธอว่ายิ้มยิ้ม เรานั่งคุยกันอยู่พักใหญ่สัพเพเหระไปเรื่อยค่อนข้างจะถูกคอกันดีจนพวกไอ้เปียกไอ้มอสและไอ้บอลเดินเข้ามาเธอจึงลุกขึ้นแล้วมานั่งลงข้างๆผมส่วนไอ้บอลก็นั่งลงตรงอีกฝั่งหนึ่งของผมโดยมีผมกั้นอยู่ตรงกลาง ส่วนไอ้มอสและไอ้เปียกก็นั่งลงฝั่งตรงข้ามกับพวกเราผมจึงเอ่ยแนะนำเพื่อนๆให้เธอรู้จักตามมารยาท หืมเธอนั่นเองรู้ไหมว่าไอ้บอสมันแอบละเมอถึงเธออยู่ ไอ้บอลว่าขึ้นขำๆเล่นเอาผมเขินจนต้องยกมือขึ้นตบหัวมันแก้เขิน โอ้ย ไม่พูดอะไรก็ไม่มีใครเขาหาว่ามึงเป็นใบ้ มันลูบหัวอยู่ป้อยๆก่อนจะมองผมอย่างไม่สบอารมณ์ บอสเราอยากกลับแล้วบอสไปส่งเราหน่อยนะเราเมามากเลย เจ้าหล่อนว่าแล้วก็ทำท่าเมาซึ่งใครๆก็ดูออกว่าเจ้าหล่อนให้ท่าชัดๆซึ่งผมก็เป็นคนดีเสียด้วยเลยปฏิเสธไม่เป็น เอาสิแต่เราไม่มีรถนะ อืมไม่เป็นไรเรียกแท็กซี่กลับกันก็ได้ หล่อนว่าเสียงอ่อยๆดูท่าจะเมาจริงๆ ทั้งๆที่ตอนแรกยังดูดีๆอยู่เลย เอาเอาเอาละสิพาไอ้บอสมาเที่ยวเปิดซิงครั้งแรกก็ได้ควงสาวสวยไปเลยเว้ย ไอ้เปียกว่าแซวขึ้นเล่นๆทำให้ผมอายจนจะยกเท้าถีบมัน อิวอิวอิวส่วนไอ้พวกลิงสองตัวก็ผสมโรงด้วย ผมเลยแอบเหล่ตาไปมองเจสสิก้า แล้วผมก็พบกับประกายตาวิบวับแปลกๆอยู่ชั่วครู่จนผมรู้สึกขนลุกแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะผมอาจจะรู้สึกไปเอง แล้วผมก็เดินออกจากร้านไปโดยมีเจ้าหล่อนเดินควงแขน พอยืนเทียบกันแล้วผมจะเตี้ยกว่าเธอเล็กน้อยเมื่อหักลบจากส้นสูงที่เธอใส่ ผมสูง 170 เธอก็น่าจะสูงประมาณ 175 เวลาต่อมาหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ บอสเรามึนหัวเหลือเกินบอสเข้าไปส่งเราทีสิ อย่างนี้เขาเรียกว่าออยหรือเปล่าครับ เพื่อความแน่ใจผมก็เลยลองพูดอย่างเชิงเธอดู จะดีเหรอบอสเกรงใจพ่อแม่เจส ไม่เป็นไรหรอกพ่อกับแม่เจสไม่อยู่บ้าน พวกท่านทำงานที่ต่างประเทศนานทีถึงจะกลับ อย่างนี้ชัวร์เลยในเมื่อสาวทอดสะพานขนาดนี้ จะพลาดได้ยังไงล่ะครับจัดเลย อืม ได้สิ ว่าแล้วเราก็เดินควงกันเข้าบ้านไป จะว่าบ้านมันก็ฟังดูแปลกๆ ต้องพูดว่าคฤหาสน์ถึงจะถูกมันมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้น พอเดินเข้าประตูบ้านไปก็จะเจอกับห้องโถงใหญ่ที่มีชุดโซฟาสุดหรูตั้งอยู่กลางห้อง มีบันไดอยู่ฝั่งขวาของโซฟา เธอพาผมเดินขึ้นบันไดไปถึงชั้น 3 แล้วจึงค่อยเปิดประตูห้องแรกฝั่งขวามือ พอผมเห็นห้องเธอแล้วผมถึงกับตาโตด้วยความอึ้งเพราะห้องเธอใหญ่มาก เตียงขนาด super king size ถูกตั้งไว้กลางห้อง เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ถูกจัดตกแต่งอย่างสวยงามห้องจะออกโทนสีหวานซึ่งมันก็เหมาะกับเธอดี บอสเราไปอาบน้ำก่อนนะบอสนั่งรอเราอยู่ตรงนี้แหละ ได้สิ ว่าแล้วเธอก็เดินเข้าห้องน้ำไป ส่วนผมก็ถือวิสาสะนั่งเล่นบนเตียงของเธอ เตียงมันทั้งนุ่มและหอมชวนให้น่านอนเสียจริงๆ คิดไปคิดมาผมก็ดันจินตนาการไปถึงตอนที่เรามีอะไรกันบนเตียงนุ่มๆนี่แค่คิดก็ฟินแล้ว สักพักก็มีมือนุ่มๆมาปิดตาผมไว้แล้วเอ่ยขึ้นเสียงหวาน บอสเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันนะ อะไรเหรอ ผมแกล้งถาม เดี๋ยวก็รู้แต่ตอนนี้บอสปิดตาก่อนนะ เธอว่าพลางเอาผ้ามาปิดตาผมไว้ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก นอนลงก่อนนะเด็กดีของเติ้ลพอได้ยินดังนั้นผมก็ถึงกับต้องขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เธอว่าอะไรนะ เจสบอกบอสว่านอนลงก่อนนะคนดีของเจส เจสมีอะไรจะเซอร์ไพรส์บอสด้วยแหละ พอได้ยินดังนั้นผมก็ได้คลายความสงสัยลง ผมคงหูฝาดไปเองมั้ง เธอผลักอกให้ผมนอนลงบนเตียงนุ่มๆ ก่อนที่มือนุ่มนิ่มจะบรรจงถอดเสื้อผ้าผมออกทีละชิ้น จากนั้นร่างบางของเจ้าหล่อนก็ขึ้นมาคร่อมทับอยู่บนตัวผมแล้วผมก็รู้สึกเหมือนข้อมือทั้งสองถูกอะไรล็อกเอาไว้ ผมพยายามขยับมือดูก็พบว่ามันถูกล็อกเอาไว้จริงๆ ผมลอบยิ้มออกมาอย่างรู้ทันหล่อนคงอยากเล่นบทซาดิสกับผมละมั้ง บอสลืมตาขึ้นมาสิ เธอเอาผ้าปิดตาออกแล้วผละออกไปจากตัวผม ผมจึงค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ เชี่ย ผมร้องอุทานออกมาอย่างรู้สึกตกใจเมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วแทนที่จะพบกับสาวสวยเปลือยกายอยู่ตรงหน้า แต่กลับเป็นหนุ่มหน้าหวานผมยาวแก้ผ้าอยู่แทน มึงเป็นใครวะแล้วเจสอยู่ไหน ผมทั้งกลัวและสับสนนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผมถูกหลอกมาขายงั้นเหรอหรือว่าพวกมันหลอกผมมาถ่ายหนังโป๊เกย์ไม่น่าเป็นไปไม่ได้ บอสลองมองดูเราดีๆสิ พอมันเอ่ยขึ้นผมก็ลองมองมันดีๆอีกทีก็พบว่าหน้าตามันคล้ายเจสสิก้ามาก ไม่สิมันเป็นคนเดียวกันเลยแหละเพียงแค่ผมยาวถูกรวบไว้แบบลวกๆที่แผ่นอกและหน้าท้องเต็มไปด้วยมัดกล้ามสวยๆตามประสาคนที่ดูแลตัวเอง มึงเป็นใครแล้วทำอย่างนี้กับกูทำไม ผมเอ่ยถามด้วยความรู้สึกตื่นกลัว บอสจำเราไม่ได้จริงๆงั้นเหรอเราไตเติ้ลไง ไตเติ้ลไหนวะ ผมพยายามนึกแต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก ก็ตอนที่อยู่ม.2 ไง พอนึกย้อนกลับไปตอนม.2 ผมก็จำได้ลางๆว่าผมเคยได้ยินชื่อนี้แล้วภาพเหตุการณ์ต่างๆก็ฉายชัดขึ้นมา มึง ผมว่าเสียงดุ ใช่เติ้ลเอง มันยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ มึงทำกับกูอย่างนี้ทำไม ผมว่าขึ้นพลางส่งสายตาอาฆาตแค้น เติ้ลเคยบอกบอสแล้วใช่ไหมว่าที่บอสทำกับเติ้ลในวันนั้น สักวันเติ้ลจะมาเอาคืน มันว่าพลางโน้มหน้าลงมาใกล้ๆ ปล่อยกู ผมพยายามขยับแขนเพื่อที่จะให้หลุดออกจากกุญแจมือที่ถูกล็อกไว้กับหัวเตียง มันไหวไหล่น้อยๆอย่างไม่สนกับคำสั่งของผมแล้วผละออกไป เติ้ลปล่อยแน่แต่จะปล่อยในตัวบอสนะ ไอ้เหี้ยถ้ามึงทำอย่างนั้นมึงไม่ได้ตายดีแน่ ผมพูดขู่มันออกไปแววตาสั่นระริกด้วยความกลัว หึโอเคเติ้ลมีของมาฝากบอสด้วยแหละ มันไหวไหล่ก่อนจะหยิบอะไรบางอย่างขึ้นมาจากโต๊ะข้างหัวเตียงมีลักษณะกลมๆเรียวๆสีออกชมพูชมพูจากนั้นมันก็ตรงมาที่ผม เติ้ลจะทำให้บอสมีความสุขจนลืมเติ้ลไม่ได้เลยแหละ มันมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความคาดหวังและรอยยิ้มอย่างคนมีชัย ในขณะที่ผมได้แต่ดิ้นรนและมองมันด้วยความโกรธแค้น หลังจากนั้นผมก็โดนมันกระทำย่ำยีอย่างสาแก่ใจมัน จนสลบเหมือดคาเตียงแต่ก่อนที่สติของผมจะดับวูบผมสัมผัสได้ถึงจุมพิตอันอ่อนโยนประทับลงที่แก้มของผม เสียงกระซิบแผ่วเบาและความอบอุ่นของอ้อมกอดของใครบางคน หลับให้สบายนะบอสจากนี้ไปบอสเป็นของเติ้ลแล้วนะ